คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นกิจกรรมชาเล่แฮปปี้วาเลนไทน์ครับนะซึ่งกิจกรรมนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของกิจกรรมส่วนของวาเลนไทน์นะครับนะอ่าซึ่งในส่วนของนี้ก็จะมีในส่วนของ story quest และก็ challenger นะครับโดย story ครับผมนะใครที่ ยังไม่ได้ลงในส่วนของด่านที่สองนะครับผมนะคำตอบก็ง่ายมากครับแค่สะสมแต้มกิจกรรมถึงระดับหนึ่งนะครับนะแค่นี้ก็จะปลดล็อกแล้วนะครับนะหรือได้เล่นในส่วนของกิจกรรมวากาโบครับปลดล็อกไม่ยากนะครับผมนะแค่นี้ก็สามารถจะเล่นได้แล้วนะครับนะในส่วนของด่านสองส่วน quest ครับผมก็จะเป็นจุดที่เราจะใช้ในการฟาร์มแต้มนะครับผมกิจกรรมต่างๆ Challenger นะครับผมนะต้องบอกว่าค่อนข้างจะถือว่ายากพอสมควรใครที่เล่นไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับนะตัวส่วนนี้เพราะว่ามันก็คือ Challenger แหละด่านท้าทายครับอ่ะทีนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของแนวทางการเล่นกิจกรรมนะครับในส่วนของ Happy Challenge Valentine ครับอย่างแรกเลยนะที่ผมบอกไปก็คือกิจกรรมนี้จะแบ่งเป็นหมดสองส่วนโดยส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของ Valentine ครับผมนะส่วนที่สองก็คือจะเป็นส่วนในส่วนของการจับวากาโบโดยการจับวากาโบนะครับผมนะเราต้องใช้แต้ม Action Point นะครับผมนะในการเล่นกิจกรรมนี้นะครับนะ ถามว่าถ้าเกิดไปใช้แต้มในกิจกรรมในการเล่นด่าน hard ทั่วไปหรือด่านข้างนอกนะครับผมนะแต้มเต็มส่วนนี้จะไม่นับนะครับดังนั้นแต้ม Action Point ตัวส่วนนี้จะขึ้นเมื่อเราทำการเล่นนะครับผมในกิจกรรมวาเลนไทน์เท่านั้นนะครับซึ่งแต่ละวันแต่ละวันนะครับผมนะเราจะสามารถ drop นะครับผมในส่วนของตั๋วเล่นกิจกรรมวากาโบได้แค่วันละแปดตั๋วเท่านั้นนะครับนะซึ่งแปดตั๋วเนี่ยก็จะอยู่ที่ในเรื่องของการใช้ Action Point ในการเล่นกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นนะครับเริ่มต้นจะสตาร์ทที่ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ สามร้อย และก็ห้าร้อยสี่สิบและก็เจ็ดร้อยแปดสิบและก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ น่านะครับนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสูงสุดเราได้ถึง หนึ่งพันยี่สิบ เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าวันนั้นเราจะไม่ได้อะไรแล้วนะครับผมในส่วนของกิจกรรมวากาโบต้องบอกไว้ก่อนว่าในส่วนของกิจกรรมวากาโบเนี่ยของรางวัลถือว่า drop ดีมากนะ อ่ะในส่วนของด่านฟาร์มนะครับผมนะด่านฟาร์มที่นิยมครับก็จะเป็นด่าน เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับผมนะตรงส่วนนี้เราสามารถเลือกจะฟาร์มด่านไหนก็ได้นะเพราะแต่ละด่านก็จะ drop ของไม่เหมือนกันโดยด่านเก้าครับผมนะจะได้ในส่วนของหนังสือสำนึกผิด ด่านสิบนะครับนะก็จะเป็นในส่วนของคุกกี้ขนมขบเคี้ยว ด่านสิบเอ็ดครับผมจะเป็นถุงสิ่งแวดล้อมและด่านสิบสองครับผมจะเป็นการ drop ของทั้งหมดทุกชิ้นนะครับนะตรงส่วนนี้แน่นอนว่าถ้าเกิดเราอยากให้ได้ของรางวัลเยอะขึ้นเราก็ต้องมีการลงนะครับผมนักเรียนครับเพื่อได้รับโบนัสต่างๆอย่างเช่นนะครับนะถ้าเกิดเราอยากให้นักเรียนนะครับผมนะได้แต้มกิจกรรมเยอะๆในการลงด่านนี้เราก็ทำการ reset นะครับผมนะนักเรียนตรงส่วนนี้เราก็สามารถเซตตรงนี้แล้วก็เลือกใส่ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการผ่านด่านทางตัวเกมหรือระบบเนี่ยจะจดจำนะครับว่าเออนักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยเคยผ่านมาแล้วและเราจะได้ในส่วนของระบบครับผมมันจะจดจำนะและเราหลังจากนี้ไปพอเราลงด่านรอบต่อไปเนี่ยเราจะได้แต้มกิจกรรม
やろうじゃないの。
หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะอันนี้ก็อยู่ที่ว่านักเรียนเรามีตัวเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตามความเหมาะสมเลย นะพอเราลงด่านนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการลงซ้ำอีกรอบนึง นะให้เราทำการลงซ้ำอีกรอบนึงนะครับนะและก็อันนี้ ในส่วนของหนังสือสำนึกผิดปุ๊บแล้วก็เซตให้เรียบร้อย นะเซตให้เรียบร้อยนะครับนะพอเราเสร็จปุ๊บเรียบร้อยครับนะเราก็แล้วเราก็เคลียร์ด่านนี้ครับผมโดยใช้นักเรียนกลุ่มนี้ปุ๊บจากนั้นระบบครับผมจะทำการจดจำนะครับผมนะในส่วนของแต้มโบนัสทีนี้พอเราลงรอบหลังจากนี้ไปเราก็จะได้ในส่วนของแต้มกิจกรรมนะครับผมบวกโบนัสเรียบร้อยและก็ของรางวัลครับผมนะ drop ตามด่านที่บวกโบนัสเรียบร้อยเช่นเดียวกัน นะซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าเป็นด่านสุดท้ายครับผมด่านสิบสองนะครับผมนะที่มัน drop ทั้งหมดของทั้งหมดสี่อย่างเราก็ต้องลงทั้งหมดสี่รอบนะครับผมนะก็เหมือนเดิมรอบแรกก็เน้นในเรื่องของแต้มกิจกรรมรอบสองก็หนังสือสำนึกผิดรอบที่สามนะครับผมขนมขบเคี้ยวและรอบที่สี่ครับผมก็คือถุงสิ่งแวดล้อมนะครับนะแค่นี้เราก็จะสามารถลงนะครับผมนะและได้โบนัสตรงส่วนนี้ครบถ้วนเลย
パトロールめんどくさ。
นะและเมื่อเราทำการลงเรียบร้อยปุ๊บนะครับนะเราก็อัดเต็มที่เลย อ่า และต่อมาครับผมเมื่อมีการใช้ Action Point นะครับผมในส่วนของแต้มกิจกรรมในแต่ละวันเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเข้าสู่ในส่วนของกิจกรรมวากาโบทันทีครับ อ่านะ
私のことを振り払えるとでもお思いですか？
ส่วนของรางวัลนะครับผมนะที่ถามว่าวากาโบนะครับผมนะด่านวากาโบเนี่ยเราควรด่านลงด่านไหนมากสุดครับต้องบอกไว้ก่อนครับผมว่าของรางวัลที่
ああ、お可愛らしい。
drop มานะครับผมนะอย่างเช่นแต้มกิจกรรมหนังสือสำนึกผิดไอ้พวกของรางวัลพวกนี้เนี่ยอันนี้จะเหมือนกันทุกด่านเลยที่ต่างกันจริงๆก็คือจะเป็นในส่วนของรายงานนะครับผมกับเงินที่ได้ในด่านเท่านั้นเองนะอ่าดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ครับผมนะลงด่านสุดท้ายจะได้เยอะสุดนะครับ เห็นไหมด่านสิบสองนะครับไอ้ด่านแปดนะครับผมนะก็จะได้รายงานสองอันพร้อมกับเงินนะครับผมที่เยอะที่สุดแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็พยายามลงด่านสุดท้ายกันแล้วกันนะส่วนของรางวัลพวกนี้จะอันนี้จะเหมือนกันทุกอย่างอย่าลืมนะครับผมวันหนึ่งลงได้แค่แปดครั้งเท่านั้น อ่าประมาณนี้นะครับนะในส่วนของการลงต่างๆ อ่า ตอนนี้ของผมก็คือเจ็ดร้อยหกสิบแล้วนะลงเข้าไปก็คือเจ็ดร้อยแปดสิบถ้าเกิดลงผ่านปุ๊บผมจะได้ตัวอีกใบหนึ่งและผมยังเหลือแค่การลงครั้งสุดท้ายก็คือ
パトロールめんどくさ。
หนึ่งพันยี่สิบ แต้มนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องลงครบทุกรอบก็ได้นะถ้าเกิดใครที่ไม่รีบนะ มาพูดถึงในส่วนของของรางวัลร้านค้าดีกว่าครับมีอะไรหน้าแรกบ้างอย่างแรกครับผมต้องพูดถึงของรางวัลพรีเมียมนะครับผมนะหรือ
お疲れ様です、先生。
Limited Set นะครับผมนะที่มีในกิจกรรมนี้เท่านั้น
何かありましたらいつでも声をかけてください。
อย่างแรกครับผมก็คือเซตน้ำชานะครับผมนะเซตน้ำชาอันนี้เลยครับอันนี้จะเป็นของ Limited นะครับผมนะเป็นของมิเนะนะก็มีแค่ในกิจกรรมนี้เท่านั้นถ้าเกิดพลาดไปก็เรื่องใหญ่แน่นอนนะครับนะอ่า อันนี้เป็นของ Limited Set นะครับนะต่อไปครับผมนะของรางวัลที่ไม่ควรพลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของชุดตำรา skill ขั้นต่ำแบบเลือกได้นะครับผมนะขั้นแบบตำราแบบเลือกได้เลยครับนะขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูงนะครับผมสูงสุดนะครับอันนี้ต้องบอกว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะโดยเฉพาะขั้นกลางขั้นสูงกับขั้นสูงสุดเนี่ยเพราะว่าเราสามารถใช้แลกยามฉุกเฉินได้นะครับนะส่วนฮิกิยาโกะกับวาคิลี่นะครับนะก็ถือว่าของสำคัญตามๆกันไปนะฮะ อ่า ส่วนถ้าเกิดในส่วนของไอเทมนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของบูเลดิสแบบเลือกได้อันนี้ไม่ต่างกันครับผมควรจะเป็นไม่ได้ควรจะแลกเก็บไว้มาให้หมด นะ นะแล้วก็ไอโซฟานี่คือ craft ได้นะครับผมนะสามารถหาได้ทั่วไปเลย ไอเทมนะครับนะอันนี้ก็แบบเดียวกันก็คือชุดวัตถุดิบลงยุคแบบเลือกได้นะครับอันนี้ก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกัน เข็มชนวนอันนี้จะเป็นของไว้อัพปืนนะครับนะใครที่ต้องการจะหาของอัพปืนดีๆนะครับนะก็จัดไปเลยนะตรงส่วนนี้ อ่าส่วนใครที่อ่าไม่ค่อยได้อัพปืนอยู่แล้วก็อาจจะก็ข้ามไปก่อนก็ได้ส่วนทีวีนะครับผมอันนี้ของทั่วไปนะและก็สุดท้ายก็คือเฟสของฟูบุกิครับนะใครที่แต้มอ่าในส่วนของของรางวัลที่เราเลือกแลกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยแล้วไม่รู้จะแลกอะไรต่อเนี่ยก็สามารถมาแลกในส่วนของเศษฟูบุกิได้นะครับเพื่อจะได้ทำปืนฟูบุกิให้เยอะขึ้นสุดท้ายนะครับผมนะก็คือในส่วนของตัวเที่ยววาเลนไทน์ครับนะก็จะใช้ในส่วนของแต้มอีเวนต์นะครับผมในการเลือกพอเราได้ตั๋วพวกนี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถจ่ายห้าร้อยห้าสิบแต้มนะครับผมนะทำการ
それが良さそうですね。
แลกเป็นตั๋วครับ พอเราได้ตั๋วขึ้นมาตัวส่วนนี้เราก็สามารถคลิกนะครับผมนะและทำการเลือกนักเรียนครับผมที่เรายังไม่เคยให้ช็อกโกแลตวาเลนไทน์มาก่อน
今日も忙しそうだね、先生。さっき買ってきたんだけど、
นะ ก็สามารถรีบๆเลือกครับผมนะและก็เข้ามาสะสมได้นะครับนะเพื่อเก็บในส่วนของอีเวนต์ต่างๆอ่าประมาณนี้นะครับนะในส่วนของกิจกรรมนะครับผมนะ
チョコドーナツでも食べる？
Happy Challenge วาเลนไทน์ก็ประมาณนี้
平和だね。
ยังไงตรงส่วนนี้ก็ให้ระวังด้วยนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับนะมันจะมีอีเวนต์ด่าน normal คูณสองนะครับผม hard คูณสองกำลังมาดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับผมนะที่เสียดายนะครับผมในส่วนของแต้มอีเวนต์วากาโบตรงส่วนนี้ก็แนะนำว่าจังหวะนี้ควรเล่นให้เสร็จและแลกของรางวัลให้คุ้มๆเวลาด่าน normal คูณสอง hard คูณสองมาเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราจะได้สบายใจนะครับผมนะ อ่ะโอเคครับ วันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมาเล่นเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับเราช่องด้วยนะครับนะ ยังไงก็เลือกเล่นกิจกรรมนะครับผมแค่พอดีพอดีนะครับนะเพราะหลังๆเนี่ยมันค่อนข้างจะอัดพลังงานเยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่รีบนะครับนะเราค่อยๆฟาร์มไปแล้วก็แบ่งไปฟาร์มในส่วนของดอท normal คูณสอง hard คูณสองทีหลังก็ไม่เสียหายนะครับ โอเค วันนี้ผมพอแค่ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ